สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสร้าง <laughs> ทางบ้านแมดตำบลแมดอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้บ่าวจูนอยู่กับพ่อทองคนเก่า โอ้สุดยอด <laughs> แม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบ แม่นบ่พอ
ครับเกือบสิได้ผลละบ่ได้ก็ดี
อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบบวกลบครับพี่น้อง
ครับ
สุดยอดเลยครับพอเพิ่นว่ามันบ่แม่นงัวมันคือยีราฟว่าซั่นอีพอว่า <laughs> อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปานรถไฟเลยครับลำโตเพิ่นแข้งขาใหญ่สมส่วนเพิ่นได้ลูกจักโตล่ะพ่อ
<laughs> ลูกโตโตสามค่าทองเลยครับ
ลูกตัวที่สามในท้องนะครับเนาะ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ยาวลึงกระชับนมมีติ่งบ่พอมีติ่งหนึ่ง
ตีมีตีครับตัวนี้
มีติ่งหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่หลังสุดเลยเครื่องดำโค่นหางใหญ่พ่วงหางยาวดำสลวยเลย
ครับ
ลูกตัวที่สามค่าทอง กับพอใดพอ เค เอฟ บ่
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องใบนี้ครับมีใบมีหลอดนะครับอ่าผสมไปเมื่อวันที่สามสิบสิงหาแม่นบ่
ครับ
สามสิบสิงหากันยาตุลา
ยัด
กันยาตุลาสองเดือน
เอาไปไหนจ้ะ
สองเดือนแม่นบ่นี่
ครับ
พอพอตรวจหรอบ่
ยังยังอยู่ครับ
ท่านนี่ตรวจ
ว่าที่ตรวจเพิ่นบ่ให้มันจับบ่อยู่ครับมื้อนั้นเลยบ่ได้ตรวจ
<laughs> อ๋อเพิ่นห้นเพิ่นห้นพี่น้อง
<laughs> มันตัวใหญ่ ครับ
<laughs> เปิดราคาไปจักบาทพอ
เปิดไว้แสนหนึ่งแสนห้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าพันบาทราคาห้อง
ครับ
อ่าผูกไส้รักใบบานเออ <laughs> จบข่าว <laughs> หนึ่งแสนห้าพันบาทนี่คือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
แดง แดงแบบแดงจนกำพี่น้องล่ำโตใหญ่ยาวครับคลิปหูดำเพิ่นเป็นลูกกระทบนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าแม่สามครับอ่า เครื่องดำหนึ่งแสนห้าพันบาทเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะพ่ออ่ะมาแล้วครับพี่น้องแม่ที่สองแดงจน แดงจนซ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าท้ายสูงเท่าใดนี่พ่อ
สูงร้อยหกสิบกว่าอยู่ดอกครับ
ประมาณร้อยหกสิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ร้อยหกสิบนิดครับพี่น้องโอ้ยพ่วงหางยาวหอดพื้นแข้งขาใหญ่สมส่วนถือว่าเป็นง่วงงามเพิ่นเป็นลูกกระทบบ่นี่
กระทบนิดๆนะครับตัวนี้
กระทบนิดๆนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าขวัญอยู่หม่องนั่งทับลังเปเลดเฟพี่น้องเนื้อเอิกกว้างครับ เนื้อเอิกกว้างเลยเรื่องบักพร้าวใหญ่หนาหวานโอ้บ่าวจุนคือมักน้ำแถแม่นี่ <laughs> ผสมกาเลสหกแปดใบแม่นบ่พ่อ
ครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับผสมไว้เมื่อวันที่เท่าใดนี่ อ่า
วันที่ยี่สิบเก้านะครับ
เก้าเดือนสิบ
ยี่สิบเก้านี่ครับ
ยี่สิบเก้าบ่
ครับครับ
ยี่สิบเก้าอ๋อครั้งที่สองบ่พ่อ
ครับ
ครั้งที่สองยี่สิบเก้าเดือนสิบ
ครับ
กะวังหันตัวนี้
ครับครับเพิ่ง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 ผสมครับ
เพิ่งผสมไว้
ครับ
เพิ่งผสมไว้ครับพี่น้องพ่วงหางยาวนะครับเครื่องดำ ลึงกระชับ นม มีติงบ่ตัวนี้
บ่ครับ
นมบ่มีติงเนาะอู้โค่นหางใหญ่เฟรมใหญ่ครับพี่น้องงัวแม่นี่อู้สุดยอดเลยอู้ทายืนงามเดี๋ยวบ่าวจูจะให้เบิ่งทางนี้นะครับเปิดราคาไว้สำเร็จพ่อแม่นี่
แม่ได้เปิดไปแสนสามครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับ
นี่คือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
อ่าบ้านนี้ถ้าพี่น้องสนใจงัวพอนี่โทรมาหาพอบ่ได้ครับนี่
ศูนย์แปดสอง
ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สี่เก้าครับ
ครับพอท่อง
ครับ
พิกัดบ้านแมดตำบลแมดอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนสีไลทวนให้พี่น้องเบิ่งอีกนิดนึงนะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยหกสิบนิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เกือบเกือบร้อยหกสิบห้าผลบ่าวจูนว่า
ครับ
ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่สมส่วนครับเป็นลูกกระทบครับลึงบักพร้าวใหญ่เนื้อเอิกกว้างอ่านมบ่ไม่ติงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนึ่งแสน เฮ้ย
หนึ่งแสนสามหมื่นครับ
สามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นบาทคือราคาห้องผสมพอกาเล็ดไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าท่านในพานหลอบครับพี่น้องส่วนแม่นี่กินเก่งๆแห้งดีๆบางหันนี่อ่าผสม เค เอฟ สามหนึ่งบ่เหรอ
เซฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนบ่บางหัน
สองเดือนครับ
สองเดือนกว่าเนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบแม่นบ่ สูงกว่าแม่นั่นหลายเด้อพี่น้องโอ้ยเบิ่งใส่กันที่ล่ะครับ
แม่นครับ
สูงกว่าแม่นั่นหลายเลยประมาณร้อยเจ็ดสิบลำโตยาวคือกันเลยครับแดงจนออกดำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นอ่าลูกกระทบคือกัน
โรคกระทบครับ
อ่าถ้าในประกันทองนมมีติงนิดนึงครับพี่น้องแข้งขาใหญ่สมส่วนเพิ่นหนึ่งแสนห้าพันบาท ราคาห้อง แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจฝ่ากโทรมาหาพ่อทองเพิ่นครับเพราะว่าครั้งที่แล้วสามโตแม่นบ่พ่อที่เปิด
ครับ
ไปในคืนนั้นเลย
ยังอยู่ครับ ยังอยู่สองครับ
เพิ่นท่านได้มาเอา
ครับ <laughs>
<laughs> คำว่าไปคือขายแล้ว
ครับผม
<laughs> คือขายแล้วแต่ว่าเพิ่นท่านได้มาเอาตกลงค่าตกลงค่าเรียบร้อยแม่นบ่พ่อ
ครับ
ตกลงราคาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อทองเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆใหญ่ๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ